อ่ะสำหรับ กิจกรรมประกวดคลิปนะครับ นั่นก็คือ Tell us what you wanna be อยากเป็นอะไรจัดมาให้เต็มกับ GoldCity นั่นเองนะครับ คืนนี้เราจะมาประกาศผลรางวัลกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าใครได้รับรางวัลชนะเลิศไปนะครับ ใครได้รองชนะเลิศนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ
ความใฝ่ฝันของหนูคือการเป็นนางแบบค่ะ ทุกคนล้วนมีความฝันอยู่ที่ใครจะทำมันให้เป็นจริงค่ะ
เพื่อนๆนะฮะสามารถเข้าไปเช็ครายชื่อผู้ชนะเลิศได้นะฮะและรางวัลประจำสัปดาห์ด้วยนะสำหรับผู้ที่โหวตได้ที่เว็บไซต์นี้เลยฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลด์ซิตี้คลิปคอนเทสต์ ดอท คอม นะฮะรวมไปถึง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โกลด์ซิตี้ฟุตแวร์ นะฮะสำหรับของรางวัลคนโหวตนะฮะเราจะจัดส่งให้หลังจบโครงการนะฮะและใครที่ยังไม่ได้ติดต่อกลับมารีบติดต่อเข้ามานิดนึงนะฮะภายในวันที่สิบพฤษภาคมนี้นะฮะที่ info at gold city clip contest dot com นะครับ
ครับผม
อะไรครับคุณ
ส่วนใครที่พลาดโอกาสนะครับ ครับผมถูกต้องเลยครับอดใจรอพบกับกิจกรรมดีนะฮะสร้างสรรค์ในครั้งต่อไปเร็วๆนี้นะฮะและติดตามข่าวสารนะครับ ดีๆของ GoldCity ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โกลด์ซิตี้ฟุตแวร์ นั่นเองนะครับ เพราะว่าชีวิตวัยรุ่นมันสั้น ใช้ให้คุ้มอย่างสร้างสรรค์ใช้ GoldCity ครับผมอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับผมตอนนี้ไปดูเพลงจาก Jasmine กันดีกว่านะฮะรักไม่รักก็ไม่รักทิ้งก็ไม่ทิ้งครับ